สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอเช่นเคยนะครับ ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงห้าสิบนาทีเจอกันตรงนี้ แล้วก็จะมีสาระน่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์มาให้ท่านได้ติดตามกันนะครับ วันนี้มีกรณีของผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับ วัย หกสิบหก ปี แต่ว่าในในช่วงที่ วัย หกสิบ นั้นเจอปัญหาหลอดเลือดสมอง แล้วก็เลยกลายเป็น ผู้ที่ อัมพาตซีกหนึ่งครับ ซีกขวา พูดก็ลำบาก นะครับ ก็เลย ทำกายภาพฟื้นฟูมา แต่ก็ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ จึงมา ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู แล้วก็ได้รับการบำบัดรักษาฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่วัย หกสิบสอง จนทุกวันนี้ หกสิบหก ปี มีความคืบหน้า มีพัฒนาการอย่างไรติดตามจากคุณปราณี ผู้ป่วยท่านนี้ได้เลยครับ
เส้นสมองแตกค่ะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าเราจะใช้การไม่ได้ครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็จริง ลุกไม่ได้เลยข้างหนึ่งนี่ชาไปหมด เหมือนกับไม่ใช่ของของเรา ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าคุณไม่สามารถเดินได้ ต้องนั่งรถเข็น ลูกชายก็ไปหาครูมาฝึกกายภาพที่บ้าน เขาก็ฝึกมาจนถึงได้ประมาณสองปีกว่า แล้วมันก็เริ่มแบบไม่เพิ่มขึ้น และเดินได้เล็กน้อย ขึ้นบันไดได้โดยจับ แต่ว่ามันไม่ได้มากกว่านี้ ก็คุยกับหมอกายภาพอ่ะ เขาก็บอกว่าคุณแม่ลองมาไหม ซึ่งเป็นคุณหมอปันอยู่โรงพยาบาลสุขุมวิท ลองมาทำดูไหม เผื่อจะดีขึ้น และตัวเขาจะคอยดูให้ด้วย เราก็เลยมา ก็มาเจอคุณหมอปัน คุณหมอปันก็อธิบายให้ฟังว่า เครื่องนี้มันจะช่วยทำให้เราอ่ะดีขึ้น พัฒนาให้ดีขึ้น แต่ทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วย แล้วก็ความสามารถของเราว่าได้แค่ไหน เราก็ทำ ซึ่งหมอกายภาพที่ฝึกอยู่ เขาบอกคุณแม่ดีขึ้นนะ ขายกได้ดีขึ้น แรกๆก็คือทั้งลากทั้งเหวี่ยงอ่ะ ใช้แรงตรงนี้ ซึ่งมันไม่ถูกไง มันต้องใช้ทั้งขา แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ยกขาได้สูงขึ้น เมื่อก่อนครั้งแรกที่ทำก็คือหมอเอาเข็มมาจิ้ม เราก็ไม่รู้สึก แต่เดี๋ยวนี้ใครทำอะไรเราก็รู้สึกหมด ก็จะบอกอย่าทำนะฉันเจ็บนะ อะไรอย่างเงี้ย เริ่มรู้หมดแล้วทุกอย่างก็ตั้งเป้าว่าเราจะพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด โดยไม่ต้องใช้ลูกทั้งสองคนมากมาย แล้วตอนนี้เราก็แบบเข้าห้องน้ำเองทำอะไรเอง ถ้าอยู่ในบ้านนะคะ เราจะทำได้หมด
เป็นข้อมูลต่อเนื่องจากกรณีของคุณปราณีวัย หกสิบหก ปี ซึ่งก็เจอปัญหาฤทธิ์ของสโตรกนะครับ จนกระทั่งทำให้ซีกขวาเนี่ยมีปัญหาอ่อนแรงต้องมาฟื้นฟูกัน แต่ว่า ความที่เป็นนักสู้ครับใจเต็มร้อยจริงๆนะครับก็สู้ต่อมาจนกระทั่งนี่มารับการรักษาฟื้นฟูเนี่ยนะครับที่โรงพยาบาลสุขุมวิทที่แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ศูนย์ของเรานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก นายแพทย์ปณวิทย์วงศ์วิวัฒนานนท์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ในเคสของคุณปราณีนี่สู้มาหกปีนั้นมาแรกๆกับตอนนี้นี่แตกต่างกันเลยไหมครับ
แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ช่วงแรกที่มานั้นคือมาเจอผมตอนที่มีอาการของเลือดออกในสมองเนี่ยผ่านไปแล้ว สอง ปีกว่า รักษากันยาวนานนะครับ แล้วก็เห็นผลการรักษาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าย้อนประวัติไปเนี่ยตอนที่มีเลือดออกในสมองใหม่ๆ ต้องนอนติดเตียง มีก้อนเลือดออกในสมองเนี่ยในตำแหน่งซีกซ้ายของสมองที่เป็นก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ จากการคาดการณ์ของแพทย์ที่ดูแลในตอนนั้นนะครับ คาดการณ์ไว้เลยว่าคุณปานีเองเนี่ยจะต้องเป็นผู้ป่วยที่มีอาการอัมพาตและอาจจะต้องนอนติดเตียงไปตลอดชีวิต สิ่งดึงดูดให้ครอบครัวของคุณปานีเนี่ยเข้ามาหาเรานี่ก็เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการรักษาเรื่องของสโตรกหรือเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะครับ เราสามารถนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาช่วยเร่งครับเร่งรัดพัฒนาการตรงนี้ให้มีการฟื้นได้เร็วขึ้น เทคโนโลยีที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้เนี่ยที่เป็นตัวเร่งที่สำคัญก็คือการใช้ตัวแม่เหล็กในการกระตุ้นรักษาทั้งตามตัวและที่ศีรษะนะครับ ตามตัวเราเรียกเป็น พี เอ็ม เอส ครับนะครับ ตามที่ศีรษะเราเรียกเป็น ที เอ็ม เอส นะครับ เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นผ่านกะโหลกศีรษะนะครับ ในการไปฟื้นฟูสมองส่วนที่ทำงานกรณีของคุณปานีเนี่ยถือว่า สอง ปีผ่านไปนี่เป็นเรื่องราวของการเป็นที่ค่อนข้างเรื้อรัง การเรื้อรังแบบนี้เนี่ยเวลาเราใช้เทคโนโลยีในการกระตุ้นสมองนั้นเนี่ยจะต้องมีวิธีการในการกระตุ้นในตำแหน่งต่างๆตามลักษณะของสถานะการเรื้อรังของเขานะครับ โดยที่การทำงานของสมองซีกที่ดีมักจะเป็นตัวไปห้ามการฟื้นของซีกที่ไม่ดี
อืม
นะครับ นี่คือกลไกการทำงานของสมองตามปกติที่ทำงานทดแทนกันครับ แต่การทดแทนนี่มันทำให้ข้างที่ไม่ดีเนี่ยฟื้นยาก ในที่สุดเนี่ยมีข้อสรุปออกมาอย่างนี้จนได้ว่าต้องใช้วิธีการระงับการทำงานสมองซีกดีเพื่อไปกระตุ้นให้เกิดการฟื้นของสมองซีกที่เสีย ก็สามารถทำให้เกิดการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องได้ครับ การฟื้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดนึกคำนะครับ กับเรื่องของการลดการเกร็งดีขึ้นตามลำดับตั้งแต่การรักษาครั้งแรกๆเลยครับ เพียงแค่ว่าการดีขึ้นตามลำดับต่างๆเหล่านี้ในช่วงแรกๆที่สมองเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่า neuroplasticity นะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยมันจะคงอยู่ต่อเมื่อเราทำซ้ำๆหลายๆครั้ง ถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยการฟื้นตัวของคุณปานีเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าการฟื้นตัวนั้นฟื้นตัวได้ถึงขนาดว่าเดินโดยไม่ใช้ไม้เท้าได้แล้วโดยสิ้นเชิง
ครับ
แล้วก็อยู่ในที่สาธารณะบางทีก็ แค่ว่าขอแตะแตะลูกหน่อยเวลาเดิน สิ่งที่สำคัญของคุณปราณีที่มารักษากันโดยตลอดเลย ก็คือว่ามารับบริการการรักษาทางกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องไม่หยุดขยันมาก อาการที่หลงเหลืออยู่เนี่ยไม่ปล่อยให้กลายเป็นสิ่งที่ติดตัวครับ
อืม
ไม่ปล่อยเลยครับ แล้วพอมารักษาแล้วรู้สึกได้เองเลยว่ามันยังดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ความต่อเนื่องของการฟื้นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้เรื่อยๆ และเป็นจริงสำหรับทุกๆคนที่มีความพยายามในการรักษาทางกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องครับ
อย่าหมดกำลังใจ
ถูกต้องครับ never give up ครับ
มีคำแนะนำกับผู้ดูแลยังไงครับ
สิ่งที่อยากจะบอกกล่าวกันก็คือว่าให้ทุ่มเทความพยายาม
อืม
ในการทำให้การฟื้นคืนตรงนี้เป็นจริงขึ้นมา
ครับ
ธรรมชาติของร่างกายเรานะซ่อมแซมตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพียงแต่ว่าในการฟื้นบางสิ่งบางอย่างนั้นเนี่ยต้องการแรงกระตุ้นจากภายนอกแรงๆครับ
อืมอืม
ซึ่งตอนนี้เรามีอุปกรณ์มีวิธีการในการกระตุ้นแรงๆจากภายนอก
ครับ ครับ ครับ
เรามีทั้งกระแสไฟฟ้าในการกระตุ้น เรามีทั้งแม่เหล็กในการกระตุ้น แล้วแรงเรายังมีทั้งหุ่นยนต์ในการช่วยกระตุ้นด้วย
ครับ
นะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์สมัยใหม่ที่ทำให้การฟื้นตัวนี่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
อืม ครับเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ย มาทันนะครับยังมาทันอยู่ในสมัยนี้เพราะว่าอาจารย์ปรวิทย์ก็ได้นำมาใช้ประโยชน์ในการที่จะกระตุ้นนะครับฟื้นฟูผู้ป่วยที่เจอเส้นเลือดแตกในสมองมาเรียบร้อยแล้วจนกระทั่งมาฝึกอย่างต่อเนื่องถึงหกปีนะครับตอนนี้หกปีแล้วคุณปราณีก็ยังสามารถพัฒนาการได้จนกระทั่งใกล้เคียงกับปกติมากขึ้นไปเรื่อยๆครับถือว่าเป็นสาระที่น่ารู้แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแล้วก็จำด้วยครับ never give up เหมือนอย่างที่อาจารย์ปณวิทย์ได้ให้ข้อมูลมาแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ที่ป่วยด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ใช้เวลาในการดูแลเป็นภาระกับผู้ป่วยด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประวิทย์อย่างยิ่งนะครับที่ได้กรุณามาให้ข้อมูลกับผู้ชมของเราก็เลยขอโอกาสลาไว้ตรงนี้ด้วยเลยดีไหมครับสวัสดีครับ
ครับ